สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับคลิปดีๆมีสาระจากช่องติวฟรีกับพี่เดียอีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะกลับมาเจอกันในแบบฝึกหัดทักษะภาษาป สี่ เล่มใหม่ๆเลยนะคะ หน้าที่ หก นั่นเองนะคะ โดยในวันนี้หน้าที่ หก ของเราจะมีเป็นข้อที่ สี่ นะคะ ข้อที่ สี่ ด้านบนนี้เขาบอกว่าให้เราเนี่ยเลือกคำจากข้อที่ สาม ก็คือในหน้าที่ห้าเนี่ยจะเป็นข้อที่ สาม ใช่ไหมหน้านี้นะคะ ใครที่ทำมาแล้วก็จะคุ้นๆกันบ้างเนาะ ก็จะมีทั้งหมดกี่คำเอ่ยที่เราทำผ่านกันมามีทั้งหมด ห้า คำนะคะ ทีเนี้ยเขาให้เราเนี่ยเลือกคำมาจำนวน หนึ่งคำ แล้วจาก หนึ่งในห้านะคะ เลือกมาหนึ่งนะจากใน ห้า คำนะคะ ทีนี้แต่งเรื่องตามจินตนาการค่ะ ความยาว แปดถึงสิบ บรรทัด พร้อมตั้งชื่อเรื่องนะคะ ความยาว แปดถึงสิบ บรรทัดเนี่ยก็ที่เขาให้มาเลยใช่ไหมมีกี่บรรทัดเอ่ยจากที่เขาให้มาก็จะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ พอดีนะคะอ่ะก็จะเขียนทั้งหมดนี้นะคะ เขียนยังไงก็ได้ ให้มันถึง สิบ บรรทัดทีนี้เราก็จะมีการตั้งชื่อเรื่องกัน โอเคไหมแต่ก่อนที่เราจะตั้งชื่อเรื่อง ก่อนที่เราจะเขียนเราต้องไปเลือกคำก่อนนะคะคำที่ว่าเนี่ยก็จะมีคำว่าอะไรบ้าง มีคำว่าซุ้ม อุณหภูมิ เกษตรกรรม กรมท่าและธมัดทแมงนะคะ น้องๆเลือกมาสักหนึ่งคำนะคะ แล้วเรามาแต่งเรื่องกันนะคะ ซึ่งตัวอย่างเรื่องเนี่ยพี่ก็จะเขียนให้มีดังนี้นะคะ วันนี้นะคะ วันนี้เป็นวันเสาร์ ฉันตั้งใจว่าจะนอนตื่นสายนี่นะคะ บรรทัดแรกพี่เปิดมาแบบนี้ วันนี้เป็นวันเสาร์ฉันตั้งใจว่าจะนอนตื่นสาย แต่แสงแดดส่องเข้ามา ห้องของฉันจึงอุณหภูมิ เห็นหรือยังว่าพี่เลือกคำว่าอะไรมา พี่เลือกคำว่าอุณหภูมิมานั่นเองนะคะ นี่ตรงนี้นะ ห้องของฉันจึงอุณหภูมิสูงขึ้น มันร้อนมากจนอยู่ไม่ได้นะคะ มันร้อนมากจนอยู่ไม่ได้ ฉันจึงรีบอาบน้ำแต่งตัวนะคะ ฉันจึงรีบอาบน้ำแต่งตัวลงไปทานข้าวเช้าอ่ะ รีบอาบน้ำแต่งตัวลงไปทานข้าวเช้า กับข้าววันนี้มีแต่ของโปรดอ่ะ กับข้าววันนี้มีแต่ของโปรดฉันทั้งนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ไม่ว่าจะเป็นไก่ทอด ผัดกระเพรา ตรงนี้เป็นผัดนะคะ ผัดกะเพราอ่ะ ผัดกะเพราหรือแกงเขียวหวาน และยังมีอ่ะ และยังมีแตงโมที่ช่วยคลายร้อนได้เป็นอย่างดีอีกด้วย ก็คือเป็นผลไม้หน้าร้อนใช่ไหม หลังจากที่กินอิ่มนะคะ หลังจากที่กินอิ่มอ่ะ ฉันก็เอาการบ้านไปนั่งทำที่สวนหลังบ้านนั่นเอง ฉันก็เอาการบ้านไปนั่งทำที่สวนหลังบ้าน เพราะอะไร เพราะมีต้นไม้เยอะนะคะ เพราะมีต้นไม้เยอะ บรรยากาศร่มรื่นน่าอยู่ อ่ะ บรรยากาศร่มรื่นน่าอยู่ มีลมพัดถ่ายเทดี แต่ แต่เมื่อตกเย็นนะคะฝนก็ตกกระหน่ำลงมา อุณหภูมิเริ่มเริ่มลดลงบ้างนะคะอุณหภูมิเริ่มลดลงบ้าง อากาศจึงเป็นไงคะเย็นขึ้นทำให้ฉันนอนหลับได้อย่างสบายนั่นเองอันนี้คือเนื้อเรื่องนะคะแล้วทีนี้ชื่อเรื่องเนี่ยพี่อาจจะแต่งง่ายๆเลยนะคะชื่อเรื่องพี่อาจจะเขียนแค่ว่า วันที่ ฉัน ไม่ได้นอนตื่นสายหรือวันที่ชอบอันนี้มากกว่า วันที่อากาศนะคะวันที่อากาศเปลี่ยนแปลง เป็นไงตอนเช้าร้อนๆพอตกเย็นมาก็คือฝนตกแบบนี้นะคะวันที่อากาศเปลี่ยนแปลงเนี่ยนะคะเรียบร้อยแล้วเพียงแค่นี้เองเนาะทีนี้นะคะลงมาดูเนื่องจากอยู่ในหน้าเดียวกันนะคะเราจะทำไปเลยเนาะอ่ะข้อที่หนึ่งนะคะของส่วนของการฝึกการใช้ภาษานะคะเลือกมาตราตัวสะกดในภาษาไทยจำนวนสามมาตรามาตราตัวสะกดในภาษาไทยถามก่อนว่ามีกี่มาตราทั้งหมดมี มีเท่าไหร่คะมีแปดมาตราใช่ไหมมีแปดมาตราแล้วทีนี้ให้เราเนี่ย เลือกมานะคะเลือกมาแค่สามมาตราแล้วทีนี้ก็ยกตัวอย่างคำมาตราละ สามคำเท่านั้นเองนะคะเลือกมานะสามอันเอาอะไรดีสามมาตรานะคะเอาอันที่ง่ายๆละกันนะคะก็คืออ่าเอาเป็นอันที่แบบว่า เป็นมีตัวสะกดเยอะๆใช่ไหมมีตัวสะกดเยอะๆก็มีอะไรบ้างแม่กกใช่ไหมคะแม่กกอ่ะพี่เลือกเป็นแม่กกเลยละกันแม่กก เด็กๆคิดว่าแม่กกมีตัวสะกดกี่ตัวมีสี่ตัวค่ะกอไก่ขอไข่คอควายและคอระฆังใครตอบงองูผิดนะคะคอระฆังนะสี่ตัวเนี้ยถ้าเจอว่ามันอยู่ข้างหลังคำไหนเป็นแม่กกหมดเลยยกตัวอย่างเช่นคำนี้ทุกคนเห็นคอระฆังคงงงคำว่าอะไรคะคำว่าเมฆไงก้อนเมฆเออมีคำว่าอะไรอีกมีคำว่านาคค่ะพญานาคได้ไหมได้ หรือคำว่ารักได้ไหมได้ค่ะแบบนี้ได้หมดเลยหรือคำว่าเลขคำว่าอะไรได้อีกเยอะแยะมากมายเลยโรคแบบนี้ก็ได้นะคะเยอะแยะไปหมดนะเลือกมานะคะสักสามคำทีนี้มาตราต่อมาพี่ก็จะเลือกเหมือนเดิมเอาอันที่มันมีตัวสะกดเยอะๆใช่ไหมมันจะได้ง่ายๆนะคะอ่ะมีตัวสะกดเยอะๆอันต่อมาเอาเป็นแม่กบแล้วกันค่ะมีใครจำได้บ้างว่ามาตราตัวสะกดแม่กบเนี่ยมีกี่ตัวในหนึ่งมาตรามีบอใบไม้แน่ๆใช่ไหมมีตัวอะไรอีกปอปลาค่ะมีพอพานฟอฟันและตัวสุดท้ายคือพอสำเภาห้าตัวด้วยกันนะคะห้าตัวนี้อยู่หลังคำไหนคำนั้นเป็นแม่กบหมดเลยยกตัวอย่างเช่นคำว่าภาพ ภาพนะคะ ต่อมาเราจะมีคำว่าอะไรอีก มีคำว่าภาพเคยได้ยินคำว่ารูปไหมรูปภาพมาคู่กันนะคะ เพราะฉะนั้นอะคำว่ารูปก็จะเป็นปอปลาเป็นตัวสะกดตรงนี้ที่เราเห็นถูกไหมแล้วทีนี้คำที่สาม คำที่สามเนี่ยเราจะเอาเป็นคำว่าอะไรได้บ้าง เอาเป็นคำว่าโลภได้ไหมคะ โลภมากได้ได้เหมือนกันนะ ตัวสะกดของเขาคืออะไร คือพอสำเภา ตัวนี้ก็อยู่ในมาตราแม่กบเช่นเดียวกัน ต่อมาเพิ่มตัวสะกดมาอีกหนึ่งตัวเป็นมาตราแม่กล แม่กลจะมีทั้งหมดหกตัวด้วยกัน ตัวแรกแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือนอนหนู นอนหนูแล้วก็นออะไรอีกตัวหนึ่งนอนเนนค่ะ นอนเนนแล้วก็ยอหญิง ยอหญิงตามมาด้วยสามรอนะคะ มีรออะไรบ้าง รอเรือ ลอลิง ตามด้วยลอจุลา หกตัวนี้อยู่ในแม่กลนะ เราลองนึกคำมาสิ พี่ถ้ามีคนถามว่าคำว่าจุลา จุลา คำว่าจุลาอยู่ในแม่กลไหม ไม่ใช่นะคะ ลอจุลาตัวนี้ทำตัวเป็นมีหน้าที่เป็นพยัญชนะต้นไม่ใช่ตัวสะกด เพราะฉะนั้นไม่ได้ถือว่าอยู่ในแม่กล โอเคนะคะ จบนะ ปึ๊บมา เรามาดูกันซิว่าแม่กลเราจะเอาคำว่าอะไรได้บ้างนะคะคำว่าแม่กลในแม่กลเนี่ยเราจะเอาคำว่าอะไรได้บ้างคำว่าชาญได้ไหมได้นะคะ ชาญแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ อะไรได้อีกเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ แม่กล คำต่อมานะคะคือคำว่าโจรใช่ไหมมาจากฟ้าทลายโจรที่เราอ่านไปนะคะ ตัวอะไรเป็นตัวสะกดรอเรือแบบนี้เป็นต้น อันนี้คือคำในมาตราแม่แม่กลนั่นเองนะคะ มีคำว่าอะไรอีกนอนเนนบ้างก็จะเป็นคำว่าคุณใช่ไหมคะ คุณกับฉันกับเธออะไรแบบนี้คำว่าคุณนะคะ เป็นคำเรียกแทนตัวนั่นเอง อันนี้คือสามมาตรา หรือว่าใครอยากจะได้มาตราอื่นก็ได้เนาะ มันมีตั้งแปดมาตรานะคะ มีแม่อะไรบ้างล่ะ มีแม่กงใช่ไหมแม่กลม แม่กลเมื่อกี้แม่กก แม่กบ แม่กด แล้วก็แม่เกยนะคะ สุดท้ายคือแม่เกิล เนี่ยนะคะอ่ะโอเค ลองเลือกเอาได้ทั้งแปดมาตราเลือกมาแค่สามนะคะ แล้วแต่ละมาตราก็จะมาแยกย่อยเอาเป็นอีกสามคำในแต่ละมาตรา ดังนั้นนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะในหน้าที่หกวันนี้นะคะ ไว้กลับมาเจอกันใหม่ในหน้าที่เจ็ดใน อี พี ต่อไปอย่าลืมกดติดตามหรือ subscribe รอไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย